สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องอีสานพระเครื่องนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้กสิมา พาท่านผู้ชมมาเบิงพระเหรียญคือเก่านะครับ พระหลักร้อยนะครับ มาเบิงกันเลยนะครับ องค์แรกนะครับ องค์แรกจะเป็นเหรียญสมเด็จพระพุทธจารย์โตครับผมพระมรังสีด้านหน้าเป็นรูป สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น รูปหลวงพ่อโต ใหญ่นะครับ เนี่ยครับพระอารามหลวงปีสี่สองครับผม ด้านข้างขอบเหรียญ นะครับ ครับสำหรับเหรียญนี้เปิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทครับ ใครสนใจก็ โทรติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์ศูนย์ แปด แปด สาม เจ็ด เจ็ด สาม แปด เก้า สี่หรือว่าจะส่งข้อความมาใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ครับผมในช่อง YouTube ครับผมของอีสานพระเครื่องครับ ครับ องค์ที่หนึ่งผ่านไปครับผม ครับสำหรับองค์ที่สองก็เป็นพระเหรียญครับ พระครูปัญญา สาคนา บัว วัดแสวงหาครับ ปีหนึ่งสี่ครับ ครับสำหรับเหรียญนี้ก็เปิดอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทครับใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรศูนย์ แปด แปด สาม เจ็ด เจ็ด สาม แปด เก้า สี่ครับ เป็นด้านขอบ นะครับ ครับสำหรับองค์ต่อไปครับองค์ต่อไป พระครูอดุล ศาสนกิจ หลวงพ่อจากครับ จังหวัดปราจีนบุรี ปีสามเอ็ดครับเหรียญนี้สองร้อยบาทครับ ใครสนใจโทรเข้ามาได้เลยศูนย์ แปด แปด สาม เจ็ด เจ็ด สาม แปด เก้า สี่ หรือว่าส่งข้อความมาที่ใต้คลิปครับ สามร้อยบาท นะครับไผมาก่อนได้ก่อนไผมาที่หลังกับบ่ได้เด้อครับ ครับสำหรับองค์ต่อไป จะเป็น หลวงพ่อพลังสี ปีสี่เก้าครับ วัดพระลานสูงอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานีเป็นพระสายอีสานครับเป็นพระจังหวัดอุบลราชธานี ไปผ่านไปผ่านมากะแวะเข้ามาเบิ่งกะสนใจกะทักมาได้เลยครับเบอร์ศูนย์ แปด แปด สาม เจ็ด เจ็ด สาม แปด เก้า สี่ องค์นี้เปิดอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทครับ หนึ่งร้อยบาทสนใจโทรเข้ามาได้เลยหรือว่าส่งข้อความไว้ที่ใต้คลิป ทางของช่อง YouTube อีสานพระเครื่องครับ ครับนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งองค์ครับอันนี้จะเป็นด้านหลัง หลวงพ่อศูนย์ครับ วัดหนองโดนอำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรีครับ เบื้องหน้าขององค์พระครับ ถือว่าตึงใช้ได้ครับขอบเหรียญ นี่จะเป็นด้านหลังครับ พี่น้องทั้งสระบุรีผู้ใดถามหาเหรียญ หลวงพ่อศูนย์อยู่กะเห็นคลิปนี้ก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สาม เจ็ด เจ็ด สาม แปด เก้า สี่ หรือว่าสิส่งข้อความไว้ทางใต้คลิปช่อง YouTube อีสานพระเครื่องก็ได้ครับ ใครสนใจเช่าหาบูชาก็ทักมาได้เลยนะครับ ครับมื้อนี้ก็มาเปิดอยู่ห้าองค์ครับห้าองค์ สนให้ท่านผู้ชมที่เข้ามา รับชมใครสนใจเข้ามาก็โทรมาก่อนครับ <coughs> สอบถามราคากันก่อนก็ได้ครับผมส่งให้ฟรีครับ ราคาพระหลักร้อย บ่ต้องไปหาเช่าพระแพงๆใส่พระหลักร้อยนะครับ พุทธคุณก็ดีคือกัน พระ ผู้ใดถนัดสายใดก็ ลองเช่าหาบูชากันเบิ่งครับสนใจก็ทักมา โทรมาเบอร์ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สาม เจ็ด เจ็ด สาม แปด เก้า สี่ หรือจะว่าจะส่งคลิป ส่งข้อความไว้ที่ใต้คลิปก็ได้ครับยินดีตอบให้ ทุกองค์ส่งฟรีครับทุกองค์ส่งฟรีใครสนใจก็ ทักเข้ามาได้เลยนะครับครับมื้อนี้ก็ ขอไปก่อนครับมื้อนี้มาเปิดให้พี่น้อง ท่านผู้ชมที่เข้ามา สนใจเช่าหาพระหลักร้อย เข้ามาแล้วก็ เบิ่งแล้วใครสนใจองค์ใดก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ สวัสดีครับ